สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับรองเท้า BAOJI นะครับ หลังจากใช้งานมาหนึ่งปีนะครับ สภาพเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ bjm หกหนึ่งสี่ สี สีดำส้มนะครับ เบอร์ สี่สิบสาม นะครับนี่ครับ กล่องยังอยู่นะครับ หลังจากใช้งานมาหนึ่งปีนะครับ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ไปโดนอันนี้มานะครับ โดน คล้ายๆแบบยางมะตอยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ติด นี่ครับ พื้นนะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ ใส่ไปใส่ไปทำงานทุกวันนะครับ พื้นก็ยังเหลือๆนะครับ เนี่ยบางครั้งก็ยังใส่วิ่งด้วยนะครับเนี่ยพื้น ราคาก็ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับ นี่ อันนี้หายไปเองนะครับ น่าจะเกิดจากการ ที่สตาร์ทสตาร์ทรถนะครับ เนี่ยหายไปนะครับ ถ้าใส่เดินใส่อะไรธรรมดาก็น่าจะปกติ กาวก็ยังแน่นอยู่นะครับ เนี่ย นี่ครับ ความคงทน อันนี้หายไปนะครับ ใช้งานจริงนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ข้างนี้ก็หายไปนะครับ แต่กาวยอมรับเลยนะครับเนี่ยไม่ เนี่ย พื้น พื้นก็ยังดีอยู่นะครับ พื้นนิ่มอยู่นะครับ ดูกันเอานะครับ ป้ายตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับ ใช้งานจริงเลยนะครับ ใช้งานใช้ในหนึ่งปีเลยนะครับ หนึ่งปีกว่าๆเลย ถ้าใครสนใจก็หาสั่งซื้อได้นะครับ ในแอปส้มหรือแอป ของ แอป Shopee แอป Lazada ก็มีขายนะครับ ครับ ใช้งานจริงเลยนะครับ หนึ่งปี อันนี้เกิด อันนี้เกิดจากผู้ใส่เองนะครับ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับสินค้านะครับ อันนี้ไปเหยียบโดนของนะครับ หลังจากใช้งานมาหนึ่งปี ใช้งานทุกวัน ใช้งานแบบ ใช้งานหนักเลยครับ ของจริงครับ ของ แบรนด์นี้ของไทยราคาถูกครับ ราคาหลักร้อยครับ แต่คุณภาพ คุณภาพก็หลักพันขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้มีรูปทรงใหม่ๆเยอะเลยนะครับ รูปทรงสวยๆใหม่ๆเยอะเลยนะครับ เนี่ยไม่ขาดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ไม่ขาดนะครับเนี่ย เนี่ย อันนี้เกิดจากการ เกิดจากผู้ใส่เองนะครับ คือผมใส่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของส่งอะไรแบบนี้ครับ ส่งอะไรสินค้าครับ เนี่ย ก็จะ เนี่ย เนี่ย ฝั่งไหนที่ไม่โดนก็มันก็จะไม่เป็นนะครับเนี่ย บางครั้งตอนเย็น ก็เอามาใส่วิ่งอีก แต่ผมมีหลายคู่นะครับ แต่ผมใช้คู่นี้เป็นหลักเลย คู่อื่นไม่ได้ใช้เลยนะครับ คู่อื่นก็นานๆทีใส่ครับ โอเคครับ ใครสนใจก็หาซื้อได้เลยนะครับ มารีวิวให้ดูว่าหนึ่งปีผ่านไป เป็นยังไงครับเนี่ย สมบูรณ์จริง โอเคครับ สวัสดีครับ